พรุ่งนี้ไม่ว่าพรรคไหนจะได้เป็นรัฐบาล หรือใครจะเลือกพรรคไหนก็ตาม ทุกคนก็ยังเป็นลูกค้าผมเหมือนเดิมครับ ซื้อของผมเหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่กับลูกไก่พันไข่ และลูกไก่สามสายเลือดครับ มาดูมาอัปเดตพัฒนาการให้เห็นกันครับ ว่าตัวโตสักแค่ไหนแล้ว เดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องนะครับ นี่ครับ เป็นลูกไก่อายุ สิบห้า วันนะครับ สิบห้า วันนะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับ ผมมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี่ก็ถ้าโตมาตัวสองร้อยก็ เป็นเงินเท่าไหร่นะ สามหมื่น ใช่ไหมใช่เลยนะ ตัวโตมาตัวสองร้อยก็สามหมื่นนะครับ แต่ตอนนี้ก็นะครับ ราคาลูกไก่นั่นแหละนะ ทักแชทผมมาสิ ถ้าจะถามราคาเนี่ยนะ นี่ที่ไก่สามสายนะครับ โอเค ใครสนใจจริงๆ ทักแชทมาเลย สโลแกนเดิมนะครับ ไม่ตอบคอมเมนต์เหมือนเดิม ไม่ตอบคอมเมนต์เหมือนเดิม ขอบคุณครับ